ตกลงไม่ทราบเลยว่าแค่คนหลับหรือ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับชัญญาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสลามต่อนะ
เคยหลับไหมอย่างเงี้ย
ดูสิแหม
คะ5 กระปุก part
คืออย่างเราได้ยินเสียงอะไรนิดนึงเรายังแบบสะดุ้งพวกพลากลุกขึ้นเอาเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
2 ก็อันนี้ที่ชัญญารีวิวค้างเอาไว้นะนี่สลามสูตรใสสีเขียว
นั่นน่ะสิ โอ้โห หลับขนาดนี้ น่ากลัวมากฮะ
นี่เลยนะคะ มันยังติดมืออยู่นิดนึงนะ
พระอินทร์น่าจะใช้งานหนักเฝ้านานเลยทีเดียว
จิ้มฟินมากนะคะ
ต้องไปดูต้นตอว่าใครเป็นคนใช้งานเขา
อันนี้สูตรใสมันก็จิ้มฟินหมดนะคะชัญญาคิดว่านะ
ถึงทำให้เขาขนาดนี้
แต่ที่น่าสนใจเลยก็คือ
ว่าสูตรใสมันก็จิ้มฟินหมดนั่นแหละ
คนที่ถ่ายอ่ะเข้าใจหามุมกล้องเนาะ
มุมไหนฮะ
มาแบบ360องศาเลยอาจจะเสยมองอ่ะเห็นมาหมดทุกมุม
อ้าปากโปรด
เดี๋ยว เราไปดูสลามอันต่อไปกันเลยค่ะ
เกรงจะไม่เข้าใจสถานโบ๊ทค่ะบอกว่าแบบนี้เป็นข้อหาขับเรือโดยประมาทค่ะ
อันต่อไปนะคะจะเป็นสลามสูตรไอ้นี่นะคะ สูตรน้ำยาล้างตานะคะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะพลตรีชนะชัยวิบูลรัตน์ค่ะมาพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันหน่อยลงพื้นที่เกาะเสม็ดเลยไปดูความเสียหายของเรือทั้งสองลำนะคะอย่างเรือลากจูงเนี่ยที่ถูกชนมีร่องรอยถูกชนที่ประตูเก๋งเรือด้านขวาค่ะในท้ายเรือก็ยืนยันนะบอกว่าผมเปิดไฟแล้วนะไฟอยู่ที่เสากระโดงเรือจอดอยู่ห่างจากหาดทรายแก้วเนี่ยประมาณ
ชัญญาไม่รู้มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราเอามาออกมาเล่นกันเลยค่ะ ว้าย เหลวแล้วอะ คือ มันเหลวแล้วนะคะ โอเคค่ะ
1.8 ไมล์ทะเล
มันเหลวแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
ส่วนเรือสปีดโบ๊ทที่ชนค่ะชื่อว่าเรือสินสมุทรกรุ๊ป
งั้นเดี๋ยวเราจะมาแก้กันค่ะขอเวลาสักครู่นะคะ
999 สอบใบอนุญาตและทะเบียนเรือด้วย
นี่นะคะกลับมาแล้วนะคะชัญญาน้ำบอแรกมานะคะ
ว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่
นี่
แต่ทราบมาว่าทางเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยเขามีประกันค่ะเพราะฉะนั้นค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องห่วงมีประกันรับผิดชอบทั้งหมด
จะเอามาผสมนิดนึงนะ มันจะได้ แข็งขึ้นมาหน่อย
ส่วนยอดผู้บาดเจ็บนะคะทั้งนักท่องเที่ยวคนขับเรือลูกเรือ
นิดเดียวพอเดี๋ยวเละ อันนี้ก็นิดเดียวเหมือนกันนะคะ
รวมแล้วเนี่ย31 คนมียังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยอง
แค่ไม่กี่หยดเอง
อาการหนักที่
แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีการ
เลือดออกในสมอง 1 คนค่ะ
shake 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 กันเลยนะคะ
ผ่า สมองไปแล้ว 1 ครั้งเดี๋ยวตอนนี้อยู่ระหว่างรอการผ่าตัดครั้งที่2ด้วยนอกนั้นก็จะเป็นอาการเจ็บซี่โครงหักฟกช้ำไหปลาร้าหักค่ะ
ไม่รู้จะ shake ได้ปะเนี่ย โอเค ก็ชุบ
โดยทางผู้ว่านะคะนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตค่ะก็ส่งหนังสือถึงส่วนราช
นี่นะคะแล้วก็ shake กันแล้วนะคะ
ไหนถึง ใช้ผิวขนาดนี้
shake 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 shake
ทะเลแดดแรงในเมืองแดดก็แรงเท่ากัน
shake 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 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ผิวอาจแพ้สิว โลชั่น SPF 10 ที่ใช้ก็เหนียวเกินครั้งแรกของเดียวกับเซรั่ม
แต่เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นก้อนอีกครั้งแล้วนะ
SPF 50 สูตรใหม่บางเบา
ดูสิ เดี๋ยวเราจะเช็คกันอีกค่ะ
ทาเทียบกัน พบว่าดูเนียนไม่เหนอะ
เดี๋ยวมาดูอุ้ย เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะคือ
เอาน้ำไปให้เขาพัก
มันก็ยังเหลวอยู่นะ ใส่ไปก็ฉันจะใส่ไปประมาณ
อันนี้
3 หยด
ไม่ได้กวน
หน้า 3 4 5 หยดนั่นแหละค่ะ ประมาณ2 ครั้งนะ นี่
คำนี้เลย
มันก็แข็งขึ้นนะแต่ฉันจะสงสัยว่าทำไมสีมันเป็นเนี้ยค่ะ
น้องๆ เดี๋ยวซื้ออันนี้ให้
คือแบบในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ มันจะเป็นแบบ ขาวๆสีขาวๆแทรกมานะคะแต่อุ้ย
อัยการสั่งฟ้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการสปส.
มันกระเด็น แต่อันนี้ก็เล่นได้แล้วนะคะ นี่ก็แผลได้บางด้วย
และพวก ในข้อหาร่วมกันก่อหรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำผิด
ง่ายสีเขียวเหมือนกันนะคะ สีเขียวมันก็กระปุกไซส์นี่เลย
ฐานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเล็งเห็นผล
แต่อันนี้จะเป็นสูตรน้ำยาล้างตานะ ชัญญาคิดว่าชัญญาไม่ค่อยชอบสูตรน้ำยาล้างตานะคะ
ศาลชั้นต้นมีคำสั่งยกฟ้อง
คือ
ระบุเป็นการกระทำในตำแหน่งหน้าที่เป็นอำนาจของปปช.
มันแบบมันจะเหลวง่ายนะคะ
ที่จะไต่สวน
ชัญญาก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะอันนี้ชัญญาดูช่องพี่ฝ้ายมานะ
ปปช. ใช้เวลาประมาณ 1 ปีเศษก่อนสรุปว่า อภิสิทธิ์และพวกไม่มีความผิดตามข้อกล่าวหา
แล้วชัญญาจะทำสลามชัญญา
เนื่องจากไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญ
จะไม่ค่อยดูช่องอื่นหรอกนะคะนอกจากช่องพี่ฝ้ายนะคะ
หากพิสูจน์ได้ว่ามีการใช้อาวุธปืนโดยไม่สุจริต
จะดูช่องอื่นก็ต่อเมื่อเนี่ยค่ะสลามโมจิชัญญาดูจากช่องอื่นที่ไม่ใช่ช่องพี่ฝ้ายนะคะ
ถือเป็นความผิดเฉพาะตัวในพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบ หลังศาลชั้นต้นยกฟ้องคดีนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพสลายการชุมนุม และปปชกำลังพิจารณาสำนวน
นี่นะคะก็แผ่ได้บางนะคะ
ทนายความของกลุ่มนปช
เดี๋ยวเรามาลองยืดกันเลยค่ะ
ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้น
อันนี้ก็เล่นได้แล้วนะคะ ก็ไม่เหลวแล้ว
ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนแรกมันดูเหลวๆนะคะพอนวดไปมันไม่เหลวค่ะ
ศาลอุทธรณ์ยืนยกฟ้องตามศาลชั้นต้น
นี
และท่นายความเตรียมยื่นฎีกาเพื่อต่อสู้คดีอีกครั้ง
ก็ยืดนะคะ นี่ยืดมากเลย
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามนายกรัฐมนตรีเตรียมใช้มาตรา 44 จัดการเหตุการณ์
ก็มีเหมือนจะขาดบ้างแล้วก็เพราะว่า นี่เป็นไง อาจจะเห็นผมข้างในก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะ
มูลนิธิไทยคม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ตัวหลักสูตรจริงๆเนี่ยมันเป็นการที่เราเรียนรู้มาจากต่างประเทศนะครับ
คือแบบ จิ้มฟินมากค่ะ
โดยเฉพาะเริ่มต้นเลยเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเราก็ส่งคนไปฝึกที่ FBI พอเราส่งคนไปเรียนปั๊บเราก็กลับมาพัฒนากฎเราเองฉะนั้นทำไงให้เขาได้หนังสือก็คือเราก็เลยเจาะไปที่ตามพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง
จิ้มฟินกว่าสูตรใสอีกนะ แต่ในกล้องไม่รู้จะได้ยินป่ะนะ เพราะมันก็อยู่ไกลเหมือนกัน
หรือเราเรียกว่ามีอาชญากรรมสูงที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิด
นี่ เนี่ยค่ะ คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมา ก็ตอนแรกมันก็เหลวนะคะ
เนี่ย
นี่มันไม่เหลวแล้ว
รอทั้ง
เพราะว่าเราใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ มันจะแข็งตัวมากกว่า
ออกมาว่าจะมีการประชุมในวันจันทร์
น้ำยาล้างตาน้ำยาล้างจานเอ้ยไม่ใช่
และวันนี้ก็มีการประชุม และก็แถลง
น้ำยาล้างตานะคะอุ้ยน้ำยาดิ นี่ค่ะ จิ้มฟินมากอะ
สนับสนุนโดย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูสลามต่อไปกันเลย
นะครับ
นี่ค่ะ มาดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไปจะเป็นสีชมพูตัวนี้เลย
หลังจากแท็กการ์ดได้คุยกับผมนักสืบโรสวูด
นะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ
คุณทำกับผู้มาเยือนแบบนี้เสมอเลยนะ
อันนี้คือมันจะเนื้อเหมือนโมจินะคะฉันจำไม่ได้อะว่าสูตรอะไรอะ
ตอนนั้นผมจะทำไมคุณไม่แสดงตัวว่าคุณเป็นตำรวจ
แต่เนื้อมันเหมือนโมจิมากค่ะคือเห็นไหม
ผมกำลังสนใจธุระของผมอยู่ทำไมคุณถึงจับคนเพราะว่าถูกโยนออกมาทางหน้าต่าง
เนื้อมันจะแบบ นี่ค่ะ
มีพยาน6 คนบอกว่าคุณงัดเข้าไป้พังที่นั่นแล้วก็หลุดออกมาทางหน้าต่าง
เนื้อมันจะ เด งๆนะคะเนี่ย เด้งๆดื๋ยๆแล้วคือ
โรเจอร์นั่นน่ะ
มันฟูนะคะ
คุณเป็นตำรวจหรือว่าคนเฝ้าประตู
แต่ก็ไม่ฟูมากมันเหมือนโฟมอะค่ะแต่มันก็มีติดมือนะคะนี่
เราเชื่อในธุรกิจคนสำคัญในท้องถิ่น มากกว่าไอ้ปากเสียจากนอกเมืองไอ้บ้านนอกกัน
แผลได้บางมากค่ะ
ปากเสียไอ้เวรอะไร
โอ้โห เดี๋ยว มันก็มีติดมือบ้างนะ
คือ เอดิจาระวังปากไว้หน่อยนะ
นี
อย่าเอาเรื่องไร้สาระมาลองของกับฉันหน่อยเลยจะหาเรื่องกันใช่ไหมเนี่ย
่ นี่
มันจะพัก
ฉันกลัวไง
แท็กการ์ด ครับผม มานี่
นี่นะคะชัญญาก็จะยืดให้ดู นี่ยืดมาก ดูสิ คือแบบดึงแรงๆมันก็ไม่ขาดอะ
คุณครับ
ทำไม
คือแบบอันนี้คือยืดดีนะคะ
ขอโทษด้วยที่อาจพูดไม่
ยืดดีแล้วก็แผลได้ดีด้วย
ถึง
แต่คือเสียงเดียวคือมันแบบว่า
ผมไม่เห็นข้อแก่
มันก็ตอนแรกมันก็ไม่เสียเลยนะ แต่ตอนนี้มันติดข้อเสียก็คือติดมือนิดหน่อยนะคะ
เจ้าแย่ คุณตำรวจโฟลี่
เดี๋ยวเรา
ผมหมวดโบโกมิลสถานีตำรวจเบเวอรี่ฮิลจะแจ้งข้อหาจ่าแท็กการ์ดไหม